แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 24 พฤษภาคม 2567 เป็นอีกหนึ่งวันสำหรับผู้ที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เงินนั่นก็คือเงินคืนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หรือเงินคงเหลือคงค้างในบัตรเก่านั่นเอง วันนี้โอนเป็นวันสุดท้าย 24 พฤษภาคม และเช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดปี 2567 เช็คล่าสุดนะคะ เงินคืน e-money คงเหลือมาตรวจสอบสิทธิ์กันนะคะ แจ้งด่วนโอนวันนี้อีก 1 วันนะคะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 67 เช็คล่าสุดเงินคืน e-money คงเหลือ ตรวจสอบสิทธิ์จากกระทรวงการคลังและกรมบัญชีกลาง ตามที่กรมบัญชีกลางแจ้งผู้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ให้ตรวจสอบวงเงิน e-money คงเหลือในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือที่เรียกกันง่ายๆ ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการเก่าเพื่อรับเงินคืนนะคะ ทีนี้ก่อนหน้านั้นแอดได้อัปเดต ข่าวสารไปนะคะ ก็มีหลายท่าน ยังงงๆ หรือยังไม่เข้าใจอยู่ว่า ของเขาได้ไหมของเขาทำไมได้เท่านี้ ของเขาทำไมไม่ได้ และทำไมของคนอื่นได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ แอดจะอธิบายง่ายๆ เข้าใจง่าย ๆนะคะ เงินคงเหลือก็คือเงินที่โครงการต่างๆ จากภาครัฐให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็น 150 บาท 200 บาท เรื่องไฟเรื่องน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วบางคนไม่รู้ว่ามีเงินเข้าคือไม่ได้เช็คเลย หรือบางคนอาจจะไปแลกซื้อสินค้าหมดแล้วก็ได้นะคะ ทีนี้พอให้เช็ค บางคนอาจจะเหลือ บางคนอาจจะรู้ความเคลื่อนไหวว่าตัวเองใช้ไปหรือไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นบางคนไม่ได้เช็คเลยก็จะเหลือเยอะ หรือบางคนใช้ไปจนหมดแล้วพอไปเช็คไม่มีนะคะ ประมาณนี้นะ โดยผู้ที่ยืนยันตัวตนแล้วและยังมีชีวิตอยู่โอนเงิน e-money คืนให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันที่ 23 และ 24 พฤษภาคมคือวันนี้นะคะ ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน หรือบัญชีเงินฝากธนาคารตามที่ผู้มีสิทธิ์ได้มอบอำนาจให้นะคะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐกรณี ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไป ที่ไม่สามารถผูกพร้อมเพย์ได้นะคะ และทำการแก้ไขรายการที่โอนไม่สำเร็จหรือการรีเจ็คจำนวน1ครั้ง ในวันที่ 21 มิถุนายนนี้ หากมีรายการที่โอนไม่สำเร็จนะคะ จะส่งคืนกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม หาก ยังไม่สามารถโอนได้อีกครั้ง และหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเช็คสิทธิ์ยังไงว่าเงินคงเหลือหรือไม่เหลือนะคะ แอดแปะในส่วนของวิธีการและขั้นตอน ลิงก์ที่จะกดเข้าไปเพื่อเช็คว่ามีเงินยังคงเหลือในบัตรของเราหรือไม่ ทั้งหมดทั้งมวลท่านจะต้องมีสิทธิ์ด้วยนะคะ ถึงจะได้ในส่วนนี้หรืออาจจะไม่ได้ก็ได้นะคะก็คือใช้หมดไปแล้ว กรณีที่ยืนยันตัวตนแล้วผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายใน 19 พฤษภาคม 67 ยื่นหนังสือยินยอมภายใน 26 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา วันที่โอนเงินก็จะเป็นวันที่ 23 นะคะ 23 พฤษภาคม ผู้ที่มีหมายเลขบัตรประชาชนหลัก 0 ถึง 4 และในวันนี้ 24 พฤษภาคม ผู้มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วย 5 ถึง 9 ผู้ที่ยังไม่ยืนยันตัวตนให้ยืนยันตัวตนภายใน 26 เมษายนที่ผ่านมา โดยจะทำการโอนเงิน e-money คืนในวันที่ 23 และ 24 พฤษภาคม กรณีโอนเงินไม่สำเร็จในวันที่ 23 และ 24 2 วันนี้นะคะ ผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายใน 19 มิถุนายน อย่าลืมนะคะ ยื่นหนังสือยินยอมภายใน 31 พฤษภาคมนี้ วันที่โอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์ก็คือ 21 มิถุนายน ฉะนั้นรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการเก่า ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้อัปเดต 24 พฤษภาคม 2567